จอมจะมาทัน
ตาไม่มีฝา
ไปก็ได้ ไปอ่ะไปก็ได้ไปมา
ไม่น้องโทนทนอยู่ได้ยังคะ ตัวดำดำนี่ลูกมาลองกดดูดิลูกได้ก่อนลองกดไอ้สีดำดำนี่ลูก กดดำเออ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 กดลง โอ้กดไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงลูกไม่ได้ โอ้ เออกินน้ำลูกกินน้ำเก่งมากเก่งมากลูก ดัง
อาสาสมัครครับผมสิบคน จำคอพอและเดินทั่วตลาดครับผมรถคอพอเจ็ด
ไปเลยไปเลย มันล็อกหรือเปล่า
อะไรนะ
ใจเย็นลูก
เดี๋ยวรถเนี่ย
รถนะลูก เอาลูกไว้ในรถ
ใครอ่ะ
ลูกร้อนใจ
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะแขนที่เล็กอ่ะ
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มือโป้ออกมาออกมาออกมาลูกออกมาออกมา โอ้ย ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องออกมาลูกออกมาออกมาเออออกมาออกมา ไหนน้ำอยู่ไหนน้ำล้างหน้า
โอ้โห เขาบอกแล้ว
โอ้โห
เดินไปเมื่อกี้
เออก็เห็นว่าเดินไปอยู่เห็นอยู่
เอาไปไว้ใน